สวัสดีค่ะทำคลิป Random ความรักนะคะ จะถามว่าคู่ครองของคุณลักษณะเป็นอย่างไร หรือดวงคุณมีคู่ไหมนะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่คุณก่อนนะ ตอนนี้คุณเป็นยังไง คนที่เข้ามาฟังคลิป สถานการณ์คุณเป็นยังไง พลังงานไพ่ บอกอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง พลังงานไพ่บอกอะไร ใบหนึ่งก่อนเลยค่ะ หกดาบค่ะ อืม เหมือนคุณ กำลังก้าวข้ามปัญหาได้แล้วล่ะ คุณอาจจะผิดหวังล้มเหลวในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเคยรักใครแบบมากมาย รักแบบไม่คิดว่าจะรักใครได้อีก อืม รักเขาหมดใจ รักเขาจนลืมรักตัวเอง บูชาความรัก อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณผ่านความเจ็บปวดมาค่ะ พลังงานไพ่บอกอย่างนั้นเลยอะถ้าเป็นสถานการณ์ของคุณไปต่อกันเลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นอีก คุณจะเจอใครที่เป็นคู่เข้ามาไหม ดวงคุณมีคู่ไหม ไพ่ไพ่เดทมันคือความเจ็บปวดที่ คุณยัง ฝังใจอยู่ แต่คุณก็ตัดมันได้ละนะ คุณตัดมันได้ละกำลังจะ ต้องบอกนะ แปลกนะ ไพ่มันเหมือนคนที่จบไปจะกลับมา แต่เหมือนคุณไม่สนใจอะนะคะเก้าเหรียญสามถ้วย คุณบอกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะกลับมาทำไม กลับมาในวันที่ฉันไม่มีใจให้คุณแล้ว นี่คือไพ่บอกงั้นเลยนะคะ คุณไม่มีใจให้คนนี้อีกต่อไป คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณหยิ่ง คุณทนง คุณรักศักดิ์ศรี คุณมีค่าในตัวเองนะ คุณกำลังประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินด้วยซ้ำ นะคะ แต่เขากลับกลับมา อ่ะ ดูต่อค่ะ คุณจะเจอใครใหม่ที่ดีกว่าเขาไหม คุณมีคู่ไหม เพราะในเมื่อคุณไม่สนใจเขาแล้ว และคุณจะเจอคนใหม่ไหม เจอแน่นอนค่ะ เพจเพนโคถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ หน้าตาดีสดใส น่ารักสวยนะคะ เอ่อมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ เป็นคนแบบเก่งการเก่งงาน เป็นคนมีความสามารถและสำคัญ มีเสน่ห์นะคะ อาจารย์แปลจากคุณผู้ชายก่อนนะ คุณจะเจอผู้หญิงประมาณนี้ ขอดูถ้าคุณเป็นหญิงคุณจะเจอผู้ชายประมาณไหนนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามาประมาณไหนถ้าคุณเป็น ผู้หญิงขอภาพผู้ชายนะคะ ดูนะ ภาพผู้ชายจะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นอาจารย์ก็จะแปลตาม action ของไพ่นะคะ Temperance อ่าเจ็ดไม้ ขออีกใบนะคะ ขอให้ภาพผู้ชายขึ้นจะได้แปลแบบตรงๆหน่อยนะคะ ขึ้นไหม ภาพผู้ชายนะ อืม ภาพผู้ชายไม่ขึ้นเลย เออ ก็แปลตามหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่เข้ามามีความอ่อนโยน มีความอ่อนโยนรู้จัก balance การปรับ ตัวเก่งนะคะเข้ากับคุณได้แต่เขามีความเด็ดขาดมีความรู้ความสามารถ มีความยโสโอหัง นะคะเนี่ยบุคลิกของเขาและเขาก็ทำงานเก่งนะคะ แล้วคุณจะสมหวังกับรักครั้งใหม่ไหม คุณจะสมหวังกับรักครั้งใหม่ไหมนะคะ เจ็ดเหรียญ สองไม้ อัศวินดาบ ถามว่าสมหวังไหมมันก็อาจจะใช้เวลานะคะมันไม่ใช่แปลว่าเข้ามาปุ๊บแล้วมัน ชีวิตความรักมันราบรื่นเหมือนกลีบกุหลาบนะคะมันก็จะมีช่วงที่เรียนรู้กันช่วงที่ ไม่เข้าใจกันมีช่วงขัดแย้งอะไรบ้างนะคะแต่แล้วในที่สุดนะภาพผู้ชายขึ้นมาแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขายอมคุณนะ ปกติอัศวินดาบอาจจะเป็นคนหุนหันพลันแล่นไม่ยอมใคร แต่ action ไพ่ใบนี้คือคุกเข่านั่งลงเลยนะยอมเลยนะ เขายอมคุณค่ะนะคะในที่สุดคุณก็จะเจอใครก็ตามที่ ที่ยอมให้เราการที่เขายอมให้เราอ่ะแปลว่าเขาให้เกียรติเราและรักเรานะคะ อ่าเนี่ยคุณจะเจอคนที่ยอมให้คุณ ยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณไม่ต้องการให้คุณเจ็บปวดนะคะและยังไงต่อนะคะ โอ้โหสำคัญเลยอ่ะ อุปถัมภ์นี่สิคะราชาเหรียญ เปเงินอุปถัมภ์เรื่องเงินให้คุณราชาเหรียญ นะคะยกย่องให้เกียรติคุณสี่ไม้นี่หมายถึงมั่นหมายแต่งงานเลยนะคะโอ้โหดีมากเลยอ่ะ The Chariot นะคะ คุณสองคนจะ balance การนั่งสมาธิคือการมีพลังจิต ดึงดึงจิตเข้าหากันมันมันเหมือนการจูนนะคุณกับเขาจะสื่อจิตมี energy หรือมี พลังงานแม่เหล็กที่ดึงดูดต่อกันนะคุณจะรู้ด้วยญาณพิเศษของคุณนะ ว่าคุณกับเขามีเคมีตรงกันมีอะไรที่มันคล้ายกันและเป็นคู่กัน นะคะคุณจะรู้เลยถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เราปรารถนาแล้วทำให้เรามีความสุขได้อะไรประมาณนั้นนะคะโอเคอาจารย์ขอไพ่สรุปอนาคตเลยค่ะ ดวงบอกแล้วว่าคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศที่สามดวงคุณมีคู่ค่ะแต่อาจจะผ่านวิบากกรรม ก่อนอ่าเจ็บปวด ทรมานในเรื่องของความรักมาก่อนถึงจะสมหวังนะคะ แปดไม้ค่ะก้าวหน้าเติบโต แปดเหรียญว้าวได้รับการยกย่องให้เกียรติใบสุดท้ายค่ะ หกเหรียญ อือหือบอกเลยค่ะในที่สุดแล้วดวงคนเรามันจะผ่านช่วงที่ เขาเรียกว่าวิบากกรรมจริงๆเสร็จแล้วคุณจะเจอช่วงที่มันรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเป็นนางพญานะเป็นนางพญา เป็นเจ้าขุนมูลนายอะดวงเป็นแบบนั้นเลยคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้คู่ที่ ร่ำรวยมากๆราชาเหรียญนะคะ อ่าไม่ว่าคุณเป็นหญิงเป็นชายคุณปรับเข้ากับดวงนะรู้แต่ว่าคนนี้ช่วยเหลือ support คุณให้เกียรติคุณนะคะคุณจะโดดเด่นในวงสังคมคุณจะมีความรักที่ดีมีความอบอุ่นมีเป็นครอบครัวที่เป็น family มากๆนี่คือดวงคุณค่ะกดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าคิดว่าใช่นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ